แล้วไง แล้วก็มาเข้าสู่วันที่สามเนาะ ตอนเนี้ย มาเข้าสู่วันที่สาม ฉันก็เริ่มจากการจะสั่งเฟอร์นิเจอร์ค่ะ แต่ดูเงินเหลือสามสิบสองบาท โอ้โห คือเปิดร้านยังไงก่อน ตอนนี้งงไปหมดแล้ว เอาของ <laughs> ของกองเต็มหน้าร้านเลยค่ะ มันไม่มีชั้นจะใส่แล้วนะคุณพี่ แล้วมันมี สามสิบสองจุดห้าสิบห้า เนี่ย แล้วชั้นก็สองสามร้อย โอ้ย ดูดิเนี่ย โอ้โห โอ้ย ฉันเปิดร้านทำไมนะ โอ้ ชั้นเต็มไปหมด ไม่มีที่จะวางแล้วค่ะ เออ นี่อะไร เอ่ย เออ อ่า มา ลูกค้าช่วยมาซื้อให้มันหมดหมดไปได้ไหม ไม่มีที่จะไว้แล้ว กองเต็มไปหมดแซวเนี่ย โอ้ย เทศกิจลงแล้วมั้งชีวิต เออ มา โอ้ย ทำเองอีก นี่ อย่าแคชเชียร์หมดเวลาไปแล้วจ้ะ แล้วก็ต้องเป็นชั้นที่มานั่งทำเอง อืม ค่ะ ไปต่อ นี่รีบเวอร์ นะคะ ขอบคุณค่ะ เออ เป็นละ อ้าว เป็นไรอ่ะ คุณพี่เป็นไรคะ เออ เห็นทำท่าแปลกๆ อันนี้ก็ อ้าว อ้าว เป็นไรอ่ะ สติสดิ้งคืออะไร ปวดท้องหรือโมโหหรือยังไง อ้าว มาเป็นอีกคน เป็นอะไร เป็นอะไรกันอ่ะ งงมาก เป็นอีกไหมเนี่ย เป็นอีกคนไหม อ๋อไม่เนาะ <laughs> นึกว่าจะเป็นอีกคนนะคะ โอ๊ย ไม่มีฉันจะวางของค่ะ ฉันทำไงดี โอ้ย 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 ลง โอ้ย เต็มไปหมด โอ้ย ชนกระจก <laughs> เดินชนไปมั่วไปหมดแล้ว โอ้ย ชีวิต ทำนะคะ โอ้ย ฉันอยากจ้างพนักงานว่ะ ใจมันเริ่มท้อ ใจมันเริ่มห่อเหี่ยวแล้วค่ะ ดิฉันควรจะทำยังไงดีคะ โอ้ย ช่วยด้วย โอ้ย ออกไป โอ้ย แต่เงินตอนนี้เงินมีร้อยยี่สิบหกแล้วนะ ฟรีภาษี เออ เลิศ ปึ่งปึ่งไป คือจะจ่ายแบงค์ร้อยเลยเหรอ โอ้ย ทีนี้เดี๋ยวตบสบายหลุดเลยเดี๋ยวก่อน พูดเล่นนะคะ เราจะมาจริงจังอะไรแบบเนี้ยไม่ได้ เผื่อน้องๆหนูๆเข้ามาดู เดี๋ยวจะหาว่าพี่เป็นคนก้าวร้าวไม่ซึ่งไม่น่ารักนะคะ อืม ไม่เอาไม่เอา เจ็ดจุดห้าสาม โอเคไป อืม โห คุณพี่ คุณพี่ซื้อของกันเร็วเหมือนกันนะคะ ซื้อของกันเร็วมาก ตอนนี้คือหมด หมด หมด หมดชั้นวางละ เออ แฟดกันเลย แฟดกันหมด คือขายของขายดีเทน้ำเทท่าแล้วยายอลิสเหลือเอาหมดเวลาไปแล้วนั้น โอ้ my god อยากจ้างเด็กเสิร์ฟ อยากจ้างแคชเชียร์อยากจ้างคนขวาดอยากจ้างคนเรียงของไม่อยากทำอะไรเลยตอนเนี้ยอยากจ้างหมดเลย เฮ้ย รอดูนะธุรกิจฉันใหญ่โตวันใด ข้าจักไม่ลืมเลย สิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง ห้าจุดศูนย์สาม สักครู่นะคะ เออ เนาะสักครู่ค่ะมา หกจุดศูนย์เก้า เออไปจ้า อุ้ยเงินขึ้นเร็วเหมือนกันนะ ทอน เก้าจุดแปดแปด คิดเร็วคิดเร็ว ยี่สิบเอ็ดลบสิบเอ็ดจุดหนึ่งสองทอนเท่าไหร่ทอน เก้าจุดแปดแปด คณิตคิดเร็ว แป๊บนึง <laughs> แต่คณิตคิดเร็วแต่ทอนเงินช้าสักครู่นะจ๊ะ เออ ห้าจุดศูนย์สาม คือขายแพงมากเลยนะจริงๆไม่แปลกใจที่กำไรมันจะขึ้นแฟตขนาดเนี้ย โอเค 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 เออเออเอ้ยโอ้ยมีทิป give me a tip เขาให้ทิป สิบจุดหนึ่งเก้า โอ้โหผิดผิดผิด ขาดทุนนะขาดทุนนะ สิบจุดหนึ่งเก้า เออ วันนี้ไม่มีอะไรเลยวันนี้ขายของอย่างเดียว ยืนเอาก็ไม่เพิ่งเห็นหมดสต็อกแล้วเหลือแต่ Apple เหลือแต่ Apple <laughs> ไม่เหลือแล้วค่ะเหลือแต่ Apple Oh my gosh ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะเอาจริง เลิศปะ คือค่อนข้างเลิศเอาดีๆ ห้าจุดสี่หก สักครู่นะ อ่ะโอเค คุณลุง เค เอฟ ซี ไม่ใช่อย่าไปพูดซีซัวเดี๋ยวเขามาฟ้องนะจ๊ะ พูดเล่นแซวขำๆนี่สปอนเซอร์ปะเนี่ย ไม่ใช่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ สิบแปดจุดหนึ่งห้า เออปึ้งปึ้ง โอ้โหคือวันเนี้ย <laughs> คือไม่มีเวลาไปเติมของเลยเว้ยของหมดร้านแล้วอะ เออไม่ต้องดูค่ะลุงมามาจ่ายเงินได้เลยไม่มีอะไรขายแล้วค่ะอุ้ยอะไรแอปเปิลร่วงเหรอ อ๋อไม่ใช่ขยะ อ้าวไม่มีอะไรจะซื้อเอ้าแป๊บนึงสิอยู่คนเดียวน่ะ ไม่ทันแล้วมันไม่ทันเนี่ยมันขายดีเนี่ย โอ้โหแป๊บนึงหมดแล้วโว้ยสักครู่เติมก่อนเติม <laughs> เอาแตงโมแล้วกันแตงโมสามครั้งหยุดเล่นไปแล้วอันนี้ไม่ควรเล่นต่อเนาะ โอ้ยแล้วถังขยะฉันย้ายเข้ามาในร้านได้ปะฉันพูดจริงๆนะ ทุกร้านควรมีถังขยะค่ะ โอ้เดินโอ้โห จ้างไหมจ้าง เออฉันไม่ชอบอะไรหรอกอุ๊ยเดี๋ยวนะเหมือนเลื่อนเงินเดือนได้นะฉันปรับถูกสุดเลยค่ะยี่สิบบาท <laughs> โอ้ยลูกอีเลื่อนตั้งแต่ตอนแรกแล้วถูกขนาดนี้ เออเรียงแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเออเออเรียงไปเรียงไปแป้งเนาะอันนี้คือแป้ง แป๊บนะคุณลูกค้ารอก่อนน้ำมันโอ้ยน้ำมัน เออเออแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บโอ้ยดิฉันวุ่นวายมาก โอเค คุณลูกค้ารอสักครู่มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้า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 โอ้โหโอ้โหซื้อแตงโมสี่อันเลยเหรอรวยมากเนาะเออกินให้หมดนะ โอ้สี่อีกแล้ว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวจะเอาแตงโมมาตั้งทางร้านหรอกเดี๋ยวก่อน ซื้อแตงโมกันเยอะขนาดนี้เดี๋ยวฉันจะเอาเชลฟ์แบบสิบเชลฟ์ตั้งเป็นแตงโมให้หมด